ตอนนั้นที่ว่าเชื้อมันไม่แข็งแรง ตอนเนี้ย วันหนึ่งสองตัวมันก็ท้องสองตัว แล้ววัวไม่เคยท้องเลยสามปีครึ่งอันนี้ทับทีเดียวติดเลย
อ๋อแสดงว่า
สองตัวแล้ว
แสดงว่า
เอฟ
น้ำเชื้อเต็มที่นะ
อ่ะ
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่ต้องสอง
สองขวบอ่ะที่มา
ยี่ห้าเดือน
ฮะ
ประมาณยี่ห้า
ยี่สิบห้าเดือน
ได้เลย
ใหญ่
อ่าใช่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว